ได้ชมกันแล้วสำหรับ
รักออกแบบ
รักรักออกแบบไม่ได้
ใช่ค่ะ
รักรักออกแบบไม่ใช่ไม่ได้เป็นยังไง
ตื่นเต้นมา
ตื่นเต้นมากค่ะเพราะ
บ้าง
ก
พวกเราก็ยังไม่ได้ดูเหมือนกันเป็นการแบบดูพร้อมกันเป็นแบบ
ใช่ พร้อมทุกคนเลย
จริง
อืม ความน่าตื่นเต้นความน่าสนใจเพราะหลายคนเห็น teaser แล้วบอกว่าคือกลิ่นเคมีมันแรงตั้งแต่ตอน teaser ออกมาแล้ว
เออ
โอ้ย
อะไรอย่างเงี้ย
เรื่องนี้หนูว่า comedy น่าจะอย่างที่ทุกคนเห็นใน teaser คือมันค่อนข้างจะ
เอ อ
comedy มาก ๆ เลย เจอครั้งแรกก็ถีบตกเตียงเลย
เออ
ขาคู่ตกเตียงเลย
ๆใช่ค่ะ ใช่ค่ะครูเก่งนะ
เก่งเหมือนกันนะ
เออ
แล้วก็ปลิวแรงเหมือนกันนะ
เออแล้วแบบ Love Design เส้นเรื่องมันเป็นยังไงครับ
เส้นเรื่องก็เกี่ยวกับความรักค่ะครั้งเก่าเมื่อตอนแบบสมัยเราเด็กๆค่ะกับกับแยมค่ะมาธิลานะคะ วันนี้แยมไปไหนก็ไม่รู้ แล้วก็เรามาเจอสถาปนิกคนเก่งค่ะแล้วก็รู้สึกว่าอยู่กับเขาเราเป็น comfort zone อะไรอย่างเงี้ยก็เป็นเรื่องของการแบบ pitching การเอ่อ present งานชนะแบบเหมือนให้แข่งกับของแยมด้วยอะไรอย่างเงี้ยบริษัทของแยมก็จะมีเรื่องการสถาปนิกเกิดขึ้น มีเรื่องการงานแล้วก็มีเรื่องความตลกน่ารัก แล้วก็ความรักน่ารักค่ะ
มีครบทุกรสแน่นอนค่ะ
มีครบทุกรสค่ะ
เออแต่ดูจากตัวอย่างเหมือนเราก็เขาเรียกอะไรแรก ๆ มันจะแบบกัดกัดกันอยู่เหมือนกันใช่ไหม
ไม่ค่อยถูก
เออ
ขี้หน้าก็จะแบบเออไม่ชอบเจ๊คนนี้เลยแต่มาแต่ตกหลุมรักตอนไหนรอดูค่ะ
เออเพราะเรียกเขาอีเจเลย เออเออ
เออมีเรื่องมีราว
อะไรเรื่องเรารับบทเป็นไงเจนเย่
ในเรื่องหนูว่าแฟนคลับน่าจะไม่ค่อยเห็นหนูในบุคลิกนี้มาก่อน จะค่อนข้างเซอร์เซอร์แล้วก็ติดติดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
จะแบบแต่งตัวก็จะงงๆว่าเอ๊ะอะไรอะไรของเด็กคนนี้แฟชั่นกี่โมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าแฟชั่นไหนอะไรอย่างเงี้ย
ก็เป็นอะไรใหม่ๆเหมือนกัน แล้วก็
อ่า
character ก็จะงงๆเหมือนกันว่าแบบสรุปจะเป็นคนอย่างนี้หรือว่าเป็นไงก็ตัวเองเล่นไปก็ยังงงอยู่ค่ะ
อ่า อันนี้เป็นรินใช่ไหมคะอ่าออกแบบนะ
รินค่ะ
เป็นออกแบบค่ะ
คะ อ่า
ก็เป็นสถาปนิกเป็น CEO ประจำบริษัทจินตาคีเทคค่ะ มีความแบบมุ่งมั่นตั้งใจแล้วก็มีความ cool ในตัวเองแต่ว่าในใจเขาก็มีความอ่อนไหวอะค่ะ
อ่า อ่าฮะ อ่าฮะ
ความเป็นซีอไม่น่ายากสำหรับก้าวนะ
อุ๊ย
จริงเขาเล่น The CEO สาว
ยาก ยากเพราะว่าตัวจริงแบบว่าไม่ได้ keep cool ขนาดนั้นในเรื่องนี้ต้องแบบ
เออ
keep cool นิดนึง นิ่งๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เออแต่ในบทมันต้องเป็นสถาปนิกเราต้องเวิร์กช็อปการเป็นอาชีพนี้กันนาน
ใช่ค่ะ
ให้มันดูแบบว่า
ไหมสองคน
ชอบ
เออ
อุ้ย
สักพักอยู่นะ
สักพักเลยค่ะ
เออ
ไปนั่งดูที่เอ่อที่บริษัทสถาปนิกโดยตรงเลยค่ะ เราก็ไปนั่งกันทั้งวันไปดูพี่เขาประชุมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ไปดูแบบไปนั่งอยู่ใกล้ชิดคือขอบคุณมากๆที่แบบให้เราเป็นส่วนหนึ่งในการแบบ
ใช่น่ารักมาก
เออคือคือเราดูเพื่อจะเอาอะไรมามาใช้ในการแสดงยังไงบ้าง
เวิร์กช็อปครั้งนี้ค่ะ ใช่ค่ะ มีทั้งแบบเหมือนวิธีการวิเคราะห์เอ่อการแก้ปัญหาต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ทำแบบ scenario ในการ present งานลูกค้า แล้วก็มีเรื่องคำศัพท์ของสถาปนิกหลาย ๆ อย่างที่แบบเป็นจะเป็นคำศัพท์เฉพาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
เราก็ต้องเพราะว่าเขาสวยแล้วเขาก็ตัวของ
เออเขาก็ชมกันไปกันมานะ
ใช่ไหมเออสอง
เออ
เขา
คนอ่ะ
คนสวย
น่ารักอะค่ะ แล้วก็แบบเรารู้สึกว่าพอมาอยู่กับผู้หญิงอะมันจะมีความเกรงใจ
เออ
ว่าเอ้ยแบบเราทำจับตรงไหนได้บ้างทำอะไรได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยใน
เออ
love scene อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าก็แบบเขาเป็นเขาเป็นผู้หญิงอะก็
เต็มที่ได้เลย
เออ
กลัวเขาจะแบบอะไรอย่างงี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
พอพอพอได้แบบลองแล้วมันรู้สึกยังไง
เออ รู้สึกขับ
อ๋อเหรอ
แบบพอแบบ
จักรจี้ไหม
cut ปุ๊บแล้วมันก็แบบเฮ้ยจั๊กจี้รู้สึกแบบเอ้ยเออน่ารักจั๊กจี้อย่างเงี้ยค่ะ
จักรจี้เออ เออ
ความโรแมนติกมันเบอร์ไหนคะเรื่องนี้
โหความโรแมนติกเหรอ หนูให้สิบเลย
โอ้โห
สิบหนู
ชอบในความมั่นใจ
มั่นใจทุกเรื่องให้สิบไปก่อน
เออ มันเกินแน่ใช่ไหม
มันเกินแน่
เออ
หนูว่ามันมีความน่ารักกุ๊กกิ๊กแล้วก็เคมีใหม่ๆค่ะ อย่างเช่นแบบหมาเด็กกับพี่คนสวยอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะหนูก็จะเป็นแบบหมากวนๆนะที่แบบหาเรื่องเขาตลอดเขาก็จะรำคาญอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะน่ารักค่ะ
อ่า เอออย่างอย่างเก้าเองเราก็ต้องปรับมาในโหมดของการเป็นซีรีส์โรแมนติกเนาะซึ่งเก้าก็ไม่น่าจะเคยมาเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะยังไม่เคย
มันมันยากไหมตอนแรกการทำความเข้าใจกับการแสดงในแบบเออ way นี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆไม่ได้ยากนะคะ ก็ว่ามันก็เหมือนความรักแบบปกติทั่วไปเลยอะค่ะ แค่เราเราจะเกรงใจเขาเป็นพิเศษไงเพราะว่าแบบพอเป็นผู้หญิงปุ๊บเราก็จะแบบเออเขาน่ารักอะ
เออ เออ
เออก็จะแบบเกรงใจค่ะ เวลาแบบจะพูดอะไรคุยอะไรก็จะแบบไม่รู้ว่าเขาจะรำคาญเราไหม
ไม่ค่ะ
เอ้ยแล้วแล้วแล้วมันเริ่มหลงเสน่ห์กับซีรีส์แนวนี้หรือยังสำหรับตัวเก้าเอง
หนูชอบมากเลยค่ะ หนูรู้สึกแบบสบายใจแล้วก็อยู่กับน้องมันก็แบบสวยอะค่ะ น้องเขาแบบน่ารักแล้วก็อารมณ์ขันด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
พออยู่ด้วยแล้วมันก็ทำให้เราแบบกระชุ่มกระชวยหัวใจ
เออ
เราก็ชอบพูดไปเรื่อยให้พี่ก้าวฟังเออ
เออ นี่คือได้ยินคำว่าสวยมากจริงๆอยู่ในกองนั่งชมกันอย่างนี้ทั้งวันไหม
มีคำว่าสวยกี่ไม่ได้
อยากรู้คือนี่ได้ยินคำว่าสวยบ่อยมากเลยชมกันเออ
น้องเขา ถ้าเราชมตลอดเวลาน้องเขาก็จะแบบอะไรเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยเราก็ชื่นชมในใจ
ในใจ
เออแล้วเจนเย่รู้สึกเจนเย่รู้สึกไงคนสวยที่คนอื่นยกให้เป็นตัวท็อปขนาดนี้มาชมว่าเราสวยอีกทีนึงอ่ะ
แอบคิดไว้ในใจ
เออ
เออ
เจนเย่ชนะไง
เอ
อ่า
โครงการเจนเย่ชนะ
อ เอ
บอกเลย
เออ
อโครงการเจนเย่ชนะ
หนู ใช่หนูชนะ
เออ
มันมันมีความ comedy อยู่ด้วยใช่ไหมในเรื่องนี้
โอ้โห comedy มาก ๆ เลยค่ะ น่าจะ comedy นำ แล้วก็ลองมาคือดราม่าค่ะ
พอเป็น comedy ยังไงฮะเราสองคน จังหวะมันได้ไหม
ได้ไหม
หนูรู้สึกว่าพอพอเป็น comedy แล้วมันมันสนุก เพราะว่าเราไม่ต้องไปเครียดกับมัน
สนุก
แล้วก็เล่นไปเรื่อยค่ะ ตามใจตามใจวะเหมือนอะไรเรียกว่าอะไรตามใจแบบความรู้สึกนะตอนนั้นณ moment
ความรู้สึกของ character นะตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ย
มันต้อง improvise เยอะค่ะ พอเป็น comedy
ใช่ค่ะ
เวลาเรา improvise ไปก็ซื้อไหมครับพวกกับ
ซื้อหมดเลยค่ะพี่ฟิวชอบทุก scene
ชอบมากขำมาก
พี่ฟิวก็พี่ฟิวขายอะไรไปได้หมดเลย
ใช่หนูก็งงตัดต่อไงอะพี่หนูเล่นไม่เหมือนกับจัก take เลยนะ พี่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวตัดได้หนูบอก
เออ
จะรอดูเลยจะเป็นยังไง
เออ
ตื่นเต้นเลยกัน
แอบลุ้นไหมคะเอาจริงๆเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้นะเป็นทางการจะได้ชมกันแล้วพรุ่งนี้อะไรอย่างเงี้ยตัวเราแอบลุ้นแค่ไหน
ร้อนมาก
ลุ้นค่ะลุ้น
เออ
feed feedback มาก
ตื่นเต้นมา ก
ๆ ว่าแบบเอ้ยคนจะดูไหมแล้วคนจะพูดถึงเรายังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ใช่
เออ แต่เท่าที่ดูตอนนี้หลายคนก็แบบว่า มันกระแสมันก็มาแรงตั้งแต่ยังไม่ได้อะไรเลย
เอ้ยดีขอบคุณมากค่ะ
ก็ดีใจก็ดีใจมาก
พวกเราขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
ตอนแรกเราคิดไหมคะว่าเออ การมาเจอกันของเรามันจะทำให้แฟนๆตื่นเต้นแล้วก็แบบว่า support รอดูอะไรกันขนาดนี้
พูดแล้ว <laughs> ก็จริงๆ หนูก็ไม่ได้คาดหวังไว้แต่หนูแค่ดีใจอย่างน้อยได้ร่วมงานกับพี่ก้าอะไรเงี้ยกับคนที่เราอยากร่วมงานด้วยแค่นี้ก็ happy แล้ว
มันสบายใจแล้วค่ะ แบบว่าเขาก็แบบผ่านการแสดงมาเยอะเนาะแล้วแบบพอเราอยู่ด้วยกันมันก็มีเคมีอะไรใหม่
ใช่ค่ะ
ๆ แล้วก็มีแมอะไรอะ
Magic Moment
เอ๊ะเนอะ
นี่ไง
magic moment <laughs> มี magic moment อะไรใหม่ ๆ ที่บางทีเรารู้สึกว่ามันก็เกินบทไปเยอะมากเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะก็ให้ฝาก
ใกล้ฝากเลยแล้วกันค่ะ
เธอบีบมือกันตลอดเวลา
เออทำไมเธอบีบมือกันตลอดเวลา
ชีหนาว ชีหนาว
เออ
อ๋อหนาวหนาว
ชีหนาวค่ะฝากเลยเนาะ
อาฝากอาฝากเจนนี่ด้วย
ค่ะก็ฝากเรื่องรับรักออกแบบด้วยค่ะ Love Design ก็จะ on วันพรุ่งนี้ก็คือ 2 ตุลา
สองตุลาค่ะ
ค่ะเอ่อสี่ทุ่มครึ่งแล้วก็เอ่อ uncut version ที่ WeTV ค่ะ
ใช่ค่ะ
ดูได้ทางไหนคะ
อยู่ได้ทางช่องสามค่ะ
ช่องสาม
แล้วก็ WeTV ค่ะ
โอเค
นี่
ครับ
เธอหนาวจริง
หนาวอ่ะลมเย็นเธอไม่สบายปะเนี่ย
เออ
ดีขึ้นละกินยาฉ่ำ
ว่าเดี๋ยวคืนนี้ต้องไปแล้วเก้าอยู่
ลมพัดปึ้ง
เก้าอยู่
แต่ขอถ่ายรูปคู่เป็น
แต่แม่งแสงสวยพี่ดูคลิปแล้วอะแสงสวย
ไม่คุณสวยอยู่ไหนมันก็เลยเป็นแสง
tie-in เก่งมากแม่
ฉีดยายายยายก้าวยายก้าวแขนบวมแล้วจ้ะตอนเนี้ย
แต่ แต่ไม่แต่ แต่ยายก้าวมันสวยแต่ยายก้าวยายก้าวแต่เนี่ยมันเหมาะมันเหมาะมากอ่ะ
ยายก้าว ฉีดยาจนแบบ ฉีดยาสองคนตรงนี้บ้างลูกมา
เออมาทางนี้มาทางนี้เออใช่ใช่
แต่ถอยหลังให้พี่ก้าวอะตรงนี้
อ่ะประมาณนี้ค่ะ
แล้วก็พี่นะก็พี่ก่อนนะคะ โอเคหนึ่งสองสามพี่ขอแนวตั้งนิดนึงนะคะหนึ่งสองสามแหมเธอ
อ่ะตรงนี้ก่อนค่ะ
love love กันบ้างสิ
เออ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 
กล้องพี่หนุ่มนะ
อ่ะก้าวเจเจก็ไม่หนุ่มหน่อยลูกหนึ่งสองสาม love love ค่ะลูก
มันจะฮอปนะ
เออเออ เออ
อ่าของขอกล้องนี้นะคะหนึ่ง
ใช่ไหมเออเรียบร้อยเนาะ
คนสวยค่ะ
เดี๋ยวขอกล้องนี้ด้วยนะครับ
สองสาวเสร็จแล้วตรงกลางลูก
เดี๋ยวขอกล้องนี้ด้วยนะครับ
ตรงกลางนะ ตรงกลางยังไม่ได้เลย
เคยแบบว่า หมาเด็กมัน
ตรงกลาง
เดี๋ยวขอ
ร้าย
ลูกตรงกลาง
กล้องนี้
นะ
ตรงกลาง
หมาเด็กมันร้ายจริงๆหมาเด็กมันร้าย
ฉวยโอกาส
กลับกลับมาตรงกลางลูกกลับมาตรงกลาง
เดี๋ยวขอกล้องนี้ด้วยนะครับ
ใช้หน้าที่เป็นประโยชน์
หมาเด็กมันร้าย
กล้องนี้นะครับ ขอกล้องนี้ด้วยครับ
กล้องนี้นะกล้องนี้กล้องนี้กล้องนี้ก่อนฝั่งนี้ค่ะ
สวยเกิน
แก้มชิดค่ะ
ไอ้แก้มฉีกแก้ม
แก้มชิดค่ะ
เกลียดการ service
เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวขอฝั่งนี้ต่อหน่อยนะคะ
แล้วสองสาวมองกล้องตรงกลางแล้ว
ถูกแมว
โอเค หมดเวลาแล้วค่ะ เดี๋ยวเป็นน้องเดี๋ยวเป็นน้องก้าวสับเดี่ยวนะคะ
อ่ะก้าวอยู่ต่อ.